อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศทานสดนะคะ ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ต้นนะคะ 7 กระถาง ทีนี้กระถางที่ใช้เนี่ยมันจะเล็กไปนิดนึง ก็คือกระถางไซส์ 8 นิ้ว ตอนนั้นเนี่ยดินไม่พอนะคะ แล้วก็รอดินก็เลยต้องใช้กระถางเล็กไปก่อนนะคะ ก็เลยพอมีดินแล้วเนี่ย ก็เลยไม่เปลี่ยนค่ะ แต่ว่าจะใช้กระถางพี่เลี้ยงเอาทำแบบนี้ค่ะ ก็อันล่างนี้ก็ 8 นิ้วเหมือนกัน แล้วเราก็ใส่ดินใส่ปุ๋ยเหมือนกันค่ะ ดินที่เราหมักไว้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาซ้อนกัน เอามาซ้อนกันแบบนี้นะคะ ทุกอันเลยค่ะ เป็นเหมือนกระถางพี่เลี้ยงนะคะ นั่นค่ะ ทุกอันเลย ทางนู้นด้วยนะคะ ก็รอดูนะคะ ผลผลิตจะเป็นยังไง และช่วงนี้หน้าหนาวจริง แต่ว่าพอช่วงกลางวันนี้แดดแรงมากนะคะ บางครั้งเนี่ยต้องรดน้ำ ช่วงกลางวันนี้ดินจะแห้งแล้วค่ะ เพราะเหมือนกับพอต้นเขา มะเขือเทศเขาโตแล้ว เขาออกดอก แล้วก็ออกช่อ บางช่อติดลูกแล้วเนี่ย เหมือนเขาต้องการน้ำ ต้องการอาหารเพิ่มขึ้น เราก็เลยต้องรดน้ำบางที 3 ครั้งค่ะ เพราะว่ากระถางมันเล็กด้วย แต่ว่าจะไม่แฉะชื้นมากเกินไปนะคะ ก็ดูสภาพดินนะ อย่างเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำรดอีกนิดนะคะ ให้มีความชื้นอีกนิดนึง เพราะว่าแดดกลางวันร้อนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้อีกด้านหนึ่งก็จะมีกระถางพี่เลี้ยงหมดทุกอันเลยนะคะ รากเขาน่าจะไปถึงด้านล่างแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่ายกไม่ขึ้นแล้วกระถางไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ นี่ค่ะ ติดลูก ช่อหนึ่ง สามสี่ลูกก็ดีใจแล้วค่ะ ติดลูกแล้วนะคะ อันนี้หนึ่งช่อ ทางนู้นต้นนู้นก็มีนะคะ อันนี้ก็ติดแล้วนี่ค่ะ ลูกแรกของช่อ เป็นลูกแรก ทางด้านนี้ยังบานไม่หมดเลยนะคะ อันนี้ติดละ ตอนเช้ามาก็จะพยายามมาเขย่าต้นนะคะ เขย่าต้นอย่างเงี้ยค่ะ เคาะๆอย่างเงี้ยเป็นจังหวะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เกสรเขาผสมช่วงเช้านะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ